ตีลังกาไหมเจ้าเจ้า ท่าโอ้เจ้าเจ้า โอ้เจ้าเจ้าเจ้า เก่งเก่ง โอ้เก่งนี่เลยเจ้าเนาะ สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ซีทุกคนทุกท่านนะครับ มาชมกันนะครับว่าเจนเจ้าโวยวายอะไรตั้งแต่ตอนเช้าๆนะครับผม ดูดูหน้าตาเฮ้ย ไม่รู้โวยวายอะไรนะครับแม่แม่ อะไรพี่ปื้มไม่ได้มีอะไรมาให้ อ๋อ ไม่มี เจ้าโวยวายอะไร เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ เสียงหน่อยๆขึ้นไหม ดูหางครับดูหาง หางม้วนครับเวลากดหางม้วน เออ เออ ไม่รู้ไปโกรธอะไรมานะครับแม่แม่ เออ โบจมเก่งอีกนะเจ้าเนาะ บ่นเก่งจริงๆนะครับ เออ เออ โอ้ยทั้งบ่นทั้งกินครับแม่แม่สิ เออ โหดจริงๆโหดจริงๆเจนเจ้าโหดจริงๆ เออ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  เจ้าเจ้าเจ้าเออบ่นบ่นบ่นเจ้าเจ้าโกรธโกรธเออโกรธโกรธ รู้ไปโกรธอะไรมานะครับ นี่ละเมื่อคืนน้องนอนเร็วครับนอนเต็มอิ่มก็จะประมาณนี้นะแม่แม่สิ คนพี่หลงพี่หลงมากวนเหนียวอ๋อ อืมเฮ้ยเฮ้ย พี่หลงพี่หลง จุ๊บจุ๊บโอ้ยพี่หลง อย่าได้พี่หลงเด้อ อืมพี่หลงเข้ามาอีกแล้วพี่หลงเออพี่หลงพี่หลงเออ เออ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  เออ เออเนาะ โอ้ยท่าอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ท่าโกรธแบบใหม่ละ ท่าโกรธแบบใหม่ละ ฮึบเออเออ ลมเสียลมเสียดูลมเสียพี่หลงพี่หลงหนีได้พี่หลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นเจ้าลมเสียอยู่พี่หลงอย่ามากวนนะเจ้าดูพี่หลงมานั่งดู พี่หลงมานั่งดูเออเออพี่หลงหนีแล้ว หลงหนีแล้ว เฮ้ยคนเหนียงมาลมเสียคักแน่ครับ โอ้โห เออดักไงเดี๋ยวเจ้าเออดักไงเจ้าดักเจ้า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 โอ้ย เจ้าดักไงเออ เออ เฮ้ย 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 อะไรอ่ะเอา มือมาทำไร เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บเอ้ย เอ้ยโอ้เจ้าเจ้าเจ้า เก่งเก่ง โอ้เก่งนี่เลยเจ้าเนาะเพื่อน เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวนอนลงเลยนอนลง นอนลงเร็วเออ ฮ่าเออเจ้าเจ้าตีลังกาตีลังกา ตีลังกาตีลังกาไหมเจ้าเจ้า ท่าโอ้เจ้าเจ้า โอ้ยเล่นตอนเช้านะครับของเด็กซนนะครับแม่ผีก็จะเล่นประมาณนี้นะครับโอ้โหลุกไม่ได้ โอ้ลุกได้แล้ว เหนื่อยยังเจ้าเหนื่อยยัง โอ้ยเออ เออ เออครับโอ้ย ท้องตึงท้องตึงครับท้องตึงวัยรุ่นท้องตึง เออ เจ้า เสียงดังเนี่ย ฮึบฮึบเออหือได้แล้ว เอาคานคานเอากระดึบเออกระดึบเร็วเอากระดึบกระดึบกระดึบโอ้ไม่ได้กระดึบนะครับ เป็นไงวัยรุ่นซิงเหรอเป็นไร เป็นไรกดกดอะไรใครเนี่ย กดอะไรใคร กดอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะพี่ปื้มฟาดนะ พี่ปื้มฟาดนะอย่ามาขาหลังนะ เออเออวันพี่หลงพี่หลงเฮาเด้ พี่หลงกัดเลยเด้อพี่หลง กัดคนขี้ดื้อโลด กวนจริงๆนะครับ ถอยมาทำอะไรเจ้าถอยมาทำอะไร แหม เฮ้ย เฮ้ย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 จับกล้องเลยจับกล้องดิ จับกล้องพี่ปื้มทำไม เหนื่อยแล้วเหรอเมื่อกี้ยังโวยวายอยู่เลย เออเออ เออ นักเลงนักเลง นักเลงนักเลงน้อยนักเลงน้อย เออเออเออ เหนื่อยแล้วนักเลงเหนื่อยแล้วนะครับแม่แม่ซีครับ นักเลงเหนื่อยแล้ว นอนลงเร็ว นอนลงนอนลงนอนลง เออเออเก่งเก่งเก่งเออ เออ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  เออกระดึบกระดึบโอ้ยโชว์โชว์โชว์ลีลากระดึบไปเร็วกระดึบคานไปเร็ว ขายาวเกินนะโอ้ เออคานไปเออ เออ ฮึบโอ้ลุกแล้ว <laughs> นะครับถ้าชอบคลิปนี้โอ้ยดูดูดูแม่มาขโมยหญ้าอีกแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆสวัสดีครับ